เข้าสวนดูผักกันจ้า คลิปนี้ เข้าสวน ทำความสะอาด สวนผักก่อน ใส่ปุ๋ย ต้นใบแมงลัก ปลูกไว้จ้านี่ ปลูกไว้แล้วก็มาใส่ปุ๋ย เป็นเดือนแล้วจ้า เป็นเดือนแล้วยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเขาอยู่ มื้อนี้ได้โอกาส ได้เวลาเวลา ก็มาถอนหญ้าให้เขาจ้ะ ถอนหญ้า พรวนดินใส่ปุ๋ย ทำความสะอาดสวนจักหน่อยได้เวลา กลับมาบ้านแล้ว อืม อืม ผักอีตู่ ใบแมงลัก อืม เห็นมาจ้ะนี่ นะต้นของงามๆ มีดอกกระเจียวด้วย มีดอกกระเจียวด้วยเพีย ดอกกระเจียว ปลูกไว้ตั้งแต่ปีกายนี่จ้ะ ปลูกไว้ปีกาย แล้วเราก็จะมาทำสาว ทำสาวใบแมงลัก อู้อันนี้ขึ้นหลายเลย ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเขาจักหน้อย ใส่ปุ๋ยพรวนดิน กล้องบ่เห็นเดี๋ยวถือเอาก็ได้นี่ นี่จ้ะ งามบ่ งามบ่จ้า นี่ดอกกระเจียวเฮาก็มีจ้านี่ ดอกกระเจียวหวานอยู่ไสล่ะเห็นบ่นี่ นี่ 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 กินได้บ่นี่ มีดอกเดียวนึง ใส่ปุ๋ยพรวนดิน รดน้ำแล้ว เราก็มาใส่ปุ๋ย อืม ใบแมงลักเฮากำลังงาม เดี๋ยวสิเฮ็ดสาวเขา ทำสาวเขาจะ คือการทำสาวก็คือการแต่งกิ่งนี่จ้ะนี่ตัดยอดแก่ๆออก แต่ว่ามันก็แห้งหมดแล้วเด้นี่ ต้นนี้ อืม มันเกิดใหม่ นี่เอา นี่ เดี๋ยวมันเกิดใหม่ นี่ก็ตัดได้นี่ นี่กำลังงามเลย นี่ต้นนี้กำลังงามจ้านี่ ต้นนี้กำลังสวย นี่ ใส่ปุ๋ยให้เขา จักหน่อย นี่ กำลังโต เอ๊ะ มาอีกหม่องนึงจ้า เฮ็ดไปเทละหม่องเทละหม่องก่อนเนาะ เราก็สิใส่ปุ๋ยให้เขาพร้อมแล้วก็แต่งกิ่งพร้อมจ้า นี่ ใบแมงลัก ทำสาวต้นน้อยๆ ตัดโลด แล้วก็ปล่อยถิ่มไว้มันรกเกิน บ่มีเวลาเบิ่งคาแต่เฮ็ดเวียก นี่ก็ตัดเลยจ้านี่ ต้องเสียดายมันดอก อื้อ ตัดเลย แล้วก็แต่งกิ่งให้มันงาม เนี่ยจ้านี่ แค่นี้ละจ้า